และนี่ก็คือทุนโครงการต่อยอดปริญญานิพนธ์ปี 2514 ค่ะ โครงการที่ 7 คือโครงการการสร้างและออกแบบระบบควบคุมระดับน้ำหนักของเหลวในถังคู่ เดี๋ยววันนี้พี่แพรจะส่งน้องเจดไปดูค่ะว่าโครงการนี้เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลย
ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ก็ตอนนี้นะครับผมเราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือวิทยาเขตปราจีนบุรีนะครับผมอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมนายสาธิตมังคลาจารย์ เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมเครื่องมือวัดและอิเล็กทรอนิกส์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ ผมเป็นเจ้าของโครงการการควบคุมระดับของเหลวของระบบถังคู่
อาจารย์ครับเครื่องที่อาจารย์ทำมาเนี่ยมันคือเครื่องอะไรเหรอครับผม
ตัวนี้เป็นเครื่องควบคุมระดับน้ำ2ถังนะครับสามารถแยกควบคุมได้ระหว่างน้ำถังบนแล้วก็น้ำถังล่างครับ
ครับผม ครับผม และส่วนที่เป็นจอที่มันเยอะแยะเต็มไปหมดเนี่ยมันคือจออะไรบ้างนะครับอาจารย์
คือตัวนี้จริงๆแล้วในอุตสาหกรรมเนี่ยเขามีการใช้งานอยู่แล้ว ซึ่งมันจะใช้ในการที่จะเราฟีดน้ำเข้ามาในระบบ เพื่อจะไปจ่ายน้ำให้กับผลิตภัณฑ์ของเรา หรือว่าเอาไปใช้ในการสร้างส่วนผสมที่อยู่ในโรงงานอุตสาหกรรม
ครับผมอาจารย์ตอนแรกผมได้ยินอาจารย์พูดว่าน้ำสองถังเนี่ยปกติในอุตสาหกรรมเนี่ยเราจะมีใช้น้ำถังเดียวด้วยเหรอครับหรือว่าสองถัง
ปกติเนี่ยจะมีทั้งถังเดียวแล้วก็2ถัง
อ๋อครับ
ซึ่งจริงๆแล้วข้อแตกต่างระหว่างถังเดียวกับ2ถังเนี่ย
ครับผม
น้ำถังเดียวเนี่ยโดยปกติเนี่ยเขาจะใช้ในการที่จะเก็บน้ำหรือว่าสำรองน้ำ
ครับผม ครับผม
อย่างเดียว
ครับผม
นะครับ แต่ว่าน้ำ2ถังเนี่ยมันเป็นน้ำที่เราจะฟีดน้ำเข้ามาเก็บไว้ใน process ชั่วคราวก่อน เพื่อจะให้
อ๋อ
ระดับน้ำในอีกถังหนึ่งเนี่ยไปจ่ายให้กับ process ที่อยู่ในอุตสาหกรรม เพื่อจะทำให้ผลกระทบในการขึ้นลงของน้ำเนี่ยหรือว่าการฟีดน้ำเข้าไปในระบบเนี่ยเกิดการแกว่งเนี่ยน้อยที่สุด
ครับผมแล้วในส่วนของการต่อยอดในไปในอนาคตเนี่ยอาจารย์มีความคิดเห็นยังไงบ้างครับเกี่ยวกับเครื่องนี้
ในอนาคตเนี่ยก็คือการต่อยอดปกติเนี่ยเขาใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมอยู่แล้ว
อ๋อครับผม
ในส่วนของการควบคุมเนี่ยมันจะแตกต่างกัน ก็คือที่ผมสร้าง process ตัวนี้ขึ้นมาเพื่อจะให้นักศึกษาเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้การควบคุม process ที่มันไม่มีความเป็นเชิงเส้นให้ดีขึ้น ให้มีความละเอียดมากขึ้น เพราะนั้นตัวอย่างที่ง่ายที่สุดสำหรับการควบคุมแบบนี้เนี่ยก็คือระดับน้ำ2ถังครับ
ผม ก็สุดท้ายนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากนะครับผมที่ทำให้ผมได้รับความรู้มากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในการที่ให้ได้รู้ว่าในระบบอุตสาหกรรมเนี่ยมีการใช้น้ำสองถังเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ตัวเจ้าเครื่องมือตัวเนี้ยทำให้เด็กนักเรียนนักศึกษาเนี่ยได้เรียนรู้ว่าระบบเกี่ยวกับที่เป็น non linear นะครับผมเป็นไงบ้างครับพี่แพรสำหรับโครงการที่ผมเพิ่งพาไปดูมาครับ
น่าสนใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะสำหรับโครงการนี้เนี่ยสามารถนำไปต่อยอดได้จริงๆ
ครับผมแล้วก็สำหรับใครที่มีคำถามนะครับผมหรือต้องการติดต่อนะครับสามารถติดต่อได้ทางช่องทางที่ใส่ไว้ในคลิปเลยนะครับ
สำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ